สวัสดีทุกคน วันนี้ สั่งไอ้นี่มา Naked Naked One Naked One นะคะ เพิ่งได้มาเฮ้อเฮ้อเออเฮ้อนิดนึง ชอบสี Naked One มากกว่า Naked Two นะคะ ของแท้นะ สั่งกับพี่ที่รู้จักก็ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้ นี่เลย เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาสีให้ดูแล้วกันเนาะ เราใส่ไปก่อน เดี๋ยวเอาสีให้ดู กล่องสวยเนาะ อันนี้คืออะไร เราก็ใช้ไม่เป็นนะ อันนี้ อันนี้ กล่องสวยอะ ยังไม่เคยเห็นกล่อง Naked One เห็นแต่ Naked Two แต่ไม่ชอบมันมีมันมีกล่องมันมีสวยดีว่ะ นี่เลย เก๋ว่ามันเป็นกำมะหยี่นะ เป็นกล่องกำมะหยี่ ข้างในก็ สีแบบนี้ นี่เลย สวยมาก เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ ชอบว่า ชอบสีนี้ ชอบสีนี้ดอกชมพูชมพูหน่อยสี